ครับตอนนี้ศักดิ์เทพาก็อยู่บนเครื่องนะฮะของไทยไลออนแอร์นะฮะบินลัดฟ้าไปสู่หาดใหญ่สนามบินหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเกิดของศักดิ์เทพาแล้วนะครับ นิคมเทพาตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับเพื่อนๆนะฮะ บ้านของศักดิ์เทพานะฮะอยู่ตรงกันข้าม กับ ที่ทำการ นิคมสร้างตนเองเทพานะครับเดี๋ยวจะนำพาเพื่อนๆชมกันต่อไปนะฮะติดตามผมมานะครับ เพื่อนๆติดตามผมมานะครับอันนี้เป็นบรรยากาศรอบบ้าน
ตอนนี้ก็มาพัก
อันนี้ศักดิ์เทพาลงมาใต้ครั้งนี้ก็มาพักบ้านคุณน้านะฮะคุณน้านีนะฮะ แล้วก็อันนี้นักเคลื่อน
นักเคลื่อน
นักเขยของศักดิ์เทพานะแล้วก็อันนี้เป็นหลานสาวคนสวยน้องนานะฮะเป็นลูกสาวของนานีนักเคลื่อนนานีนี่เป็นน้องสาวของคุณแม่ของศักดิ์เทพานะฮะ เนี่ยศักดิ์เทพา
น้องแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
เป็นน้องแท้ๆเลยครับ
ครับ
เนี่ยคุณน้าทั้งสองเนี่ยใจดีมากๆแล้วก็
ก็มานอนพักที่นี่เลยนะครับโอ้โห
ครับ มาพักที่บ้าน น้าคนนี้แล้วก็ มีน้องเบน นะฮะที่น้องเบนน้องดี นะฮะแล้วก็น้องนา นะที่แบบ ดูแล
มาร่วมดูแลนี่ครับบ้านใครครับเนี่ยตรงนี้
ครับมา นี่อันนี้แหละเป็นบ้านน้านีครับ
บ้านนานีบ้านนักเคลื่อนนะครับนี่มีต้นมะพร้าวต้นสูงอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยบ้านนานี
ครับบ้านน้านีนักเรียนที่ครับ ที่ศักดิ์เทพาลงมาใต้ก็มาพักบ้านน้าคนนี้
ครับผม
น้องเบนให้การน้องเบนน้องดีนะน้องเบนน้องดีแล้วก็น้องนา
ครับ ครับ ให้การต้อนรับอย่างดี
ให้การต้อนรับดูแลอย่างดีเยี่ยม
นี่สวนยางของนักเคลื่อนเนาะนี่สวนยางของนักเคลื่อนนี่
นะครับ ใช่ครับ นี่เป็นสวนยางของน้าที่อยู่บริเวณรอบบ้านแล้วก็หลังบ้าน
ครับ เพราะว่าที่นี่มีอาชีพกันก็คือ
ใช่
การตัดยางนะครับ
น้านีน้าเคลื่อนก็ตัดยางมาตั้ง
ตัดยาง
ครับ
ครับนี่แหละครับ
มีอาชีพตัดยาง
นานี
ครับ
นานี
อันนี้คือน้านีนะฮะเนี่ยคุณน้าที่ใจดีมากๆก็ใจดีครับใจดีแต่ว่าศักดิ์เทพามาใต้ครั้งนี้ก็มาพักบ้านน้าหลังนี้
ครับใจดีมากเลยครับนานี แล้วน้าทุกคนก็ใจดีนะครับที่นั่นนะครับที่ มาพักบ้านนา ครับ
น้าก็ให้การต้อนรับดูแลอย่างดีเยี่ยม
ครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมาก
นะ ได้รับความรักความอบอุ่นจากครอบครัวน้า
ครับ
นะ เดี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในบ้านนี่
ครับนี่ ใช่ครับ
ที่ตรงที่นอนนะครับผม
ใช่ครับอันนี้ครัวห้องครัว
อันนี้ห้องครัวแล้วก็
ถัดไปก็
พามาดูที่นอน
ครับห้องพัก
ห้องพักนะครับผมโอ้ยเหมือนรีสอร์ทเลยนะครับผม
นะ เป็นห้องพัก
สุดยอดมากเลยนี่เหมือนรีสอร์ทเลย
ประมาณนั้นครับอันนี้เป็นห้องพักของศักดิ์เทพาแล้วก็น้องๆ
ครับ
ที่เดินทางลงไปนะฮะ
ครับ
ด้วยกัน
นี่น้องนี้
นะ ครับที่เห็นนั่นก็น้องนิน้องสาวคนเล็ก
ครับน้องเบนออกมาแล้วน้องเบน
นะฮะ ที่เดินทางนนคนโน้นก็น้องเบนนะฮะน้องสาวคนสวยเป็นลูกสาวของนานีนักเคลื่อนนี่แหละครับ
ครับ ครับ นี่ครับ ดูภายในบริเวณบ้านนี่ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ
อันนี้บ้านหลังสกี้นี่เป็นบ้านลุงคุณลุงหลวงพินป้าหิน
ครับ
นะอยู่ติดกับรั้ววัด
พ่อของพี่พันธ์นะน้องพันธ์พี่พันธ์
พ่อของ น้องประพันธ์ครับคุณพ่อของน้องประพันธ์จินดารามนะฮะ
นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบ้านญาติๆกันแหละบ้านญาติๆแล้วนี่ข้ามถนนมาฝั่งนี้จะเป็น
อันนี้บ้านของญาติ ครับ ครับ ครับเป็นที่ทำการ
ที่ทำการช่างนะ
นิคม ที่ทำการนิคมสร้างตนเองเทพาครับ
นิคมใช่ไหม อ๋อตรงนี้เป็นที่ทำการนิคมนะครับตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็โค้ดมาให้ดูอีกฝั่งนี้
ด้านโน้นไกลๆมองไปนะครับด้านโน้นนะ
ตรงนี้เป็นหน้าวัด
ครับ
นิคมเทพาถ้าเลยไปด้านโน้นจะเป็นตลาดนิคมเทพา
ครับ ใช่ครับ
เป็นตลาดนิคมตรงนี้เป็นหน้าวัดนะครับนี่ครับ ทีนี้ก็จะพากันเดินเข้าไปที่วัดเนาะ
เดี๋ยว
นี่ตอนนี้ให้ดูถนนก่อนให้ดูถนนตอนนี้
จะนำพาเพื่อนๆเข้าไปเที่ยวในวัดนะฮะ
ไปเที่ยวในวัดนะครับ
ครับ
โอ้ยรถก็มีแต่น้อยนะไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้
ครับ
ถนน
นี่บริเวณหน้าวัดอยู่ครับ
นี่บริเวณหน้าวัด
นั่นแหละ
นี่นะครับทางเข้าวัด
อันนี้คือซุ้มประตูทางเข้าวัดครับ
ต้นไม้ที่เป็นต้นมะขามใหญ่อะอยู่ไหมครับตอนนี้จำได้ไหมครับพี่ศักดิ์
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นแล้วนะน่าจะตัดไปแล้วเนาะ
เพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาของเขา
เปลี่ยนเพราะหลายปีแล้วไม่ได้ไปเนาะ ใช่รู้สึกต้นใหญ่ๆบางต้นก็ผมไม่เห็นแล้วจะมีต้นใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งนะน่าจะเป็นมะขามหรืออะไร ใช่แหละต้นมะขามอะข้างวัด ตรงเอียงๆอยู่ตรงหน้าบ้านของ พี่พันธ์ตรงนั้น นี่ครับทีนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไป ตรงนี้เป็นทางเข้าวัดแล้วก็ประตูซุ้ม โอ้คนถ่ายทำนี่ถ่ายละเอียดเนาะ ถ่ายนานเลยครับนี่จะได้เห็นซุ้มวัดนี่เห็นหน้าวัด
ก็
นี่ครับ
อยาก
กว้างจริงๆครับตรงนี้
อันนี้ข้างในวัดนะครับ
ข้างในวัดแล้วนะครับ
อันนี้โบสถ์หลังใหม่ที่ก็สร้างเสร็จ
โบสถ์หลังใหม่นะครับ
ครับ
จะได้เก็บความทรงจำเก่าๆความทรงจำดีๆที่เคยอยู่ตรงนั้นเนาะหลายปีแล้วไม่ได้ไปครับผม
ครับ เนี่ยนี่
นี่ให้ได้ชมกัน
อันนี้บรรยากาศภายในวัด
ครับ
มีต้นไม้ เขียวขจี
ก็ร่มรื่นดีฮะ
ร่มรื่นครับ
ในวัดร่มรื่นมีวัวด้วยนะ
เนี่ย วัวเห็นศักดิ์เทพาก็ตกใจวิ่งเลย
ชาวบ้านมาเลี้ยงเรื่องไง ครับวัวนี่เขาเอาไปเลี้ยงหรือวัวที่วัดครับอย่างเงี้ย
วัวชาวบ้าน
หรือชาวบ้านเขาเอาเข้าไปเลี้ยงนะอ๋อ
เอาไปเลี้ยงให้กินหญ้าเล็มหญ้า
พระท่านก็ไม่ว่าเนาะเพราะมีหญ้าเยอะจะได้ไม่ต้องไปตัดหญ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เอาไป
ได้ช่วยกันคนละอย่างเนาะ
ให้เขาไปเล็มหญ้า
ให้ไปเลี้ยงหญ้า
เนี่ย
นี่ครับ
นี่ด้านหน้านะ
โบสถ์ตอนนั้น
ด้านหน้า ครับ
ยังไม่ได้สร้างนะที่ไปตอนนั้นยังไม่ได้สร้าง นี่ครับตรงนี้จะเป็นโรงครัวหรือไง
ก็โบสถ์หลังนี้ก็ตอนนั้นศักดิ์เทพากับคุณแม่เพียรจินดารามได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพ
ครับ